สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ไม่มีเวลาอยู่ที่บ้านให้ทำแบบนี้ มีอานิสงส์แรงท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ เป็นเรื่องของการบันทึก เรื่องการสอนสวดมนต์ โดยคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม บันทึกของคุณนายลิ้นจีได้บันทึกเอาไว้ดังต่อไปนี้ วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ เมื่อกลางเดือน 8 พุทธศักราช 2491 คุณบุญเรือนได้มาพักอยู่กับดิฉันที่บ้านพัก ต่อมาเดือน 8 ข้างแรมได้เห็นคุณบุญเรือนนำเอาดอกบัวตัน ที่เหี่ยวแล้วมา2 ดอก และคุณแม่บุญเรือนบอกว่าจะอธิษฐานให้บาน ส่วนดิฉันและก็คุณนายเจียง ก็บอกว่ามันบานไม่ได้แล้วเพราะ ไม่เคยเห็น แต่คุณแม่บุญเรือนบอกว่า ยายหมอนี่ทำให้บานได้ ระยะสวดมนต์แล้วประมาณ2 ทุ่มเศษ ก็เห็นดอกบัวตัน ที่เหี่ยวทั้ง2 ดอกนั้น บานขึ้นมาอย่างงดงามดอกหนึ่งบานเต็มที่ อีกดอกหนึ่งบานพอสมควรและก็มีกลิ่นหอมด้วย จึงให้คุณนายเจียงดูคุณนายเจียงก็บอกว่า ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย สำหรับดิฉันก็ไม่เคยเห็นเช่นนี้เหมือนกัน แต่ก็มีความสงสัยอยู่ บางทีจะมีวิธีเล่นทางประหลอดก็เป็นได้ คุณแม่บุญเรือนพักอยู่กับดิฉัน19 วัน แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านพักที่ปลูกใหม่ ห่างจากบ้านดิฉันประมาณ10 วาเศษ ต่อมาวันแรม14 ค่ำเดือน 9ดิฉันมีโอกาสเห็นดอกบัวตัน ที่กุฏิพระท่านบาน แล้วก็เด็ดไว้3 ดอกเหี่ยวแล้ว และ ได้ทีอีก2 ดอกก็เหี่ยวเหมือนกัน ดิฉันจึงนำมาอธิษฐานดูบ้างว่าจะบานได้หรือไม่ ก็เริ่มอธิษฐานดูบ้างแล้ว แต่กลับได้รับคำตอบจากคุณแม่บุญเรือนว่า คุณพี่อธิษฐานได้เหมือนฉันหรือ ส่วนดิฉันก็ตอบไปว่า ดิฉันจะลองอธิษฐานดูบ้าง เพราะคำอธิษฐานนี้เป็นกลางกลาง ใครๆก็อธิษฐานได้ ใจไม่ได้คิด เห็นเขาขึ้นคานหามไม่ได้เอามือประสานกัน เมื่อพูดเสร็จดิฉันก็มาที่พัก พอใกล้จะสวดมนต์เย็นก็มีฝนตกมาพอสมควร ในเวลาฝนตกมานี้คุณแม่บุญเรือนได้มาหาดิฉัน เพื่อมาสวดมนต์เย็นและบอกให้ดิฉันตรวจตัวท่านว่าดิฉันเปียกไหม ครั้งแรกดิฉันก็ตรวจดูโดยใช้มือลูบตามตัวและศีรษะของคุณแม่ ตลอดจนพิจารณาเสื้อผ้า ก็ไม่เห็นมีเปียกที่ตรงไหนเลย เมื่อระลึกได้ตอนนี้ดิฉันจึงขออโหสิกรรม ถ้าพลาดพลั้งอะไรด้วยกาย หรือวาจาใจ เพราะดิฉันคิดว่าคุณแม่บุญเรือนนี้เล่นประหลอด ในเวลาใกล้ๆกันนั้น คุณนายบุญก็ช่วยมาที่บ้าน เพื่อสวดมนต์ซึ่งห่างประมาณ3 วาเศษ เมื่อขึ้นมาแล้วดิฉันก็ได้ตรวจดูก็เห็นเปียกฝน ต่อมาลงมือสวดมนต์สักประเดี๋ยว คุณนายเจียงก็มาอีก และเลยสวดมนต์จนจบ ดิฉันจึงได้ตรวจดูคุณนายเจียง ก็เปียกชุ่มอยู่ เมื่อสรุปแล้วจึงเห็นคุณแม่บุญเรือนไม่เปียกฝนเป็นของแน่นอน เพราะท่านทั้งสองคนนั้นอยู่ใกล้กว่าก็ยังเปียก ส่วนดอกบัวตันนั้น5 ดอกที่ดิฉันอธิษฐานนั้นก็บานขึ้น แต่ไม่เต็มที่เหมือนกับของคุณแม่บุญเรือนอธิษฐาน ต่อมาวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2491 ดิฉันให้เด็กมาขุดหน่อกล้วยที่ข้างบ้านพักคุณแม่บุญเรือน พอขุดไปได้2 หน่อก็แงนดูปีกล้วย ก็เห็นปีกล้วยโผล่มาสูงได้สักคืบหนึ่ง คุณแม่บุญเรือนก็ห้ามว่ามันออกปีแล้วจะขุดมันทำไม ดิฉันก็ขุดออกอีก3 หน่อ รวมเป็น5 หน่อ เหลือไว้อีก1 หน่อ ดิฉันก็แงนดูขึ้นไปดูปีกล้วยอีก คราวนี้เห็นยาวยื่นโค้งออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งตามปกติจะยาวออกมาอย่างผิดสังเกตไม่ได้ ต่อมาวันอังคารที่ 21 กันยายน ปีพุทธศักราช 2491 ดิฉันเดินทางมาหาคุณแม่บุญเรือนที่บ้านพักเวลาเช้าประมาณ 8 นาฬิกาเศษ เห็นถือไม้ราวตากผ้าอยู่ และคุณบุญเรือนได้เรียกดิฉันว่า คุณพี่จี ฉันจับเต่าได้แล้ว ดิฉันจึงมองเห็นน้ำในหนองหน้าบ้านของ ดิฉันกระเพื่อมอยู่ ก็เห็นเปลือกมะพร้าว น้ำทุ่งทะลุ ผ่านทะลุ ไปกองอยู่บนกองหญ้าแห้งที่ลอยอยู่ในหนอง ซึ่งห่างจากตลิ่งประมาณ2 วาเศษซึ่งวางของเหล่านี้ไว้โดยเรียบร้อย จึงได้เฉลียวใจว่า เอาไปได้เร็วอย่างไรน้ำก็ยังกระเพื่อมอยู่ จึงได้พิจารณาตามเท้าและก็ร่างกาย ไม่เห็นมีเปียกหรือว่าเปื้อนตรงไหนเลย ดิฉันจึงขอไม้ราวมาลองพาดดู ก็ไม่ถึงก่อหญ้านั้น เพราะยังห่างอยู่ประมาณอีก2 ศอกเศษ เมื่อสรุปแล้วก็เป็นของแปลกประหลาดอีกเพราะตามธรรมดาจะลงไปก็ต้องเปียก โดยดิฉันเป็นผู้อยู่ก่อนย่อมทราบสถานที่นี้ได้ดี เพราะน้ำตอนนั้นลึก ถ้าไม่ยืนตอนนั้นก็จะลึกประมาณเพียงเข่า จึงเชื่อแน่ว่า คุณแม่บุญเรือนนี้มีอิทธิฤทธิ์ทำได้ตามหลักของพระพุทธศาสนา ระหว่างคุณแม่บุญเรือนดูช่างไม้ปลูกเรือนพักที่วัดเจดีย์หลวง ดิฉันได้ตัดต้นยอ2 กิ่งและก็ทิ้งไว้20 กว่าวันแล้ว คุณแม่บุญเรือนก็นำกิ่งยอที่ทิ้งนั้นทั้ง2 กิ่ง มาปักไว้หน้าบ้าน แล้วก็เอาตำลึงมาปลูกให้ขึ้นพันกิ่งยอทั้งสอง แต่อีกกิ่งหนึ่งต้นตำลึงไม่ขึ้นกิ่งยอก็ผุ อีกกิ่งหนึ่งสูงกว่าต้น ตำลึงก็ขึ้นงามถึงยอดกิ่ง ที่ปักกิ่งยอนี้ปักได้เดือนเศษ บังเอิญน้ำท่วมที่ ตัดต้นยอเมื่อวันที่30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2491 แทนที่กิ่งยอนั้นจะผุดอีก กลับงอกแตกใบอ่อน4 ชั้นยอดดูคล้ายๆกับกล้วยที่จะออกปี คือพอเห็นก็มีใบออกมา4 ใบ 4 ชั้น 5 ยอดทีเดียว ตามธรรมดาดิฉันมาทุกวันคุณแม่บุญเรือนก็ชี้ให้ดูต้นตำลึง บางคราวก็เอาลูกตำลึงต้นอื่นมาแขวนให้พิจารณา ตามธรรมดาดิฉันก็เคยพิจารณาสติปัฏฐานสี่อยู่เสมอ แล้วคุณแม่บุญเรือนก็ให้พิจารณาต้นยอ คือตัดเสียแล้วซึ่งสรรเสริญเยินยอ และพิจารณาตำลึง คือตำลึงหนึ่งสี่บาท ก็เที่ยวกับอิทธิบาทสี่ เพราะฉะนี้ดิฉันจึงได้ดูอยู่เสมอ และก็เห็นแปลกอีก จึงได้บันทึกไว้เพื่อพิจารณาในหลักธรรมต่อไป เรื่องดังกล่าวข้างต้น คุณนายแดงก็ได้เล่าไว้ดังต่อไปนี้ วันแรม 14 ค่ำเดือน 9 เป็นเดือน 11 เหนือ พุทธศักราช 2491 เขียนที่เชียงใหม่ ตอนเย็น 6 โมง คุณนายจี หรือคุณนายลิ้นจี ได้มาที่บ้านพักของคุณแม่บุญเรือน ที่ดิฉันได้มาอยู่ด้วย และได้บอกว่าวันนี้ดิฉันได้นำดอกบัวตันมา 5 ดอก เพื่อจะอธิษฐานให้บานเป็นการส่วนตัว ว่าจะเรียนสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จก็ขอให้ดอกไม้บาน อธิษฐานอย่างนี้ ได้ยินคุณแม่บุญเรือนตอบว่า คุณพี่อธิษฐานได้อย่างดิฉันหรือ เห็นเขาขึ้นคานหาม อย่าเอามือประสานกัน แต่คุณนายจีก็บอกว่าอธิษฐานดูบ้าง ไม่ใช่เอามือประสานกันกับเขา การอธิษฐานเป็นของกลางๆ ใครจะอธิษฐานก็อธิษฐานได้ เมื่อพูดดังนี้แล้วก็ไป ก่อนสวดมนต์ฝนก็ตกลงมา คุณแม่บุญเรือนบอกว่าจะไปสวดมนต์ แต่ดิฉันเห็นว่ากลัวจะเปียกฝน จึงให้บุตรสาวของดิฉันหยิบร่มมาให้ แต่คุณแม่บุญเรือนไม่ยอมรับเอาไป แล้วกลับมาเข้าในทีหนึ่งแล้วก็บอกว่าอย่ามาสงสารดิฉันเลย พูดเช่นนั้นแล้วก็ลงบันไดไป ส่วนร่มนั้นดิฉันก็ให้ลูกสาวกางกลับไป ต่อมาดิฉันจึงได้ตรวจร่างกายจนตลอดจนศีรษะก็ไม่เห็นเปียก เพราะทั้งเอาไฟฉายส่องดูตลอดเสื้อผ้า ทั้งได้จับดูด้วยก็ไม่เห็นเปียกฝน เพราะตอนนั้นขาไปเดินไปมันก็ยังเปียก ขากลับมันก็ต้องเปียก เป็นเหตุให้สงสัย ตอนขากลับมาดิฉันจึงได้ตรวจดู ก็สมดังใจที่คิด ต่อมาวันอังคารที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2491 ตอนเช้าดิฉันหุงข้าวอยู่ในครัว ส่วนคุณแม่บุญเรือนไปปอกมะพร้าวอยู่หน้าบันไดที่พัก พอเสียงหยุดปอกมะพร้าวแล้วก็ได้ยินเสียงคุณแม่บุญเรือน เรียกคุณนายจีมา ดิฉันจับเต่าได้แล้ว ดิฉันก็ลุกขึ้นไปดูที่หน้าบ้าน เห็นเต่าอยู่ในมือคุณแม่บุญเรือน และก็ถือไม้เหลาตากผ้าด้วย และดิฉันจึงมองไปที่กองหญ้าแห้งซึ่งลอยอยู่ในหนองน้ำ เห็นเปลือกมะพร้าวที่ปอกแล้วที่ใส่อยู่ในน้ำทุ่งที่ดี ทะลุ น้ำทุ่งเป็นภาชนะสารด้วยไม้ไผ่ มียาน ลักษณะเป็นชันลักษณะคล้ายกรวยหงาย มีที่หิ้วทำด้วยไม้สำหรับตักน้ำ สาวขึ้นมาจากบ่อน้ำและผ่านทะลุ ไปกองอยู่บนหญ้าแห้งอย่างเรียบร้อย ครั้งนั้นดิฉันก็ตรวจดูที่เท้าและที่อื่นก็ไม่เห็นเปียกเลย และก็เห็นคุณนายจี เอาไม้ราวตากผ้ายื่นไปเขี่ยที่กองหญ้าแห้งที่ลอยน้ำนั้นก็ไม่ถึง ยังห่างอยู่ประมาณ2 เศษ ทั้งน้ำตอนนั้นก็ลึกเพราะเป็นแอ่งเก่าอยู่ เมื่อสังเกตกอหญ้าก็เหมือนกับมีรอยเท้าสองข้างเหยียบบนกอหญ้าแห้งนั้น กอหญ้านี่สมมติว่าคนจะไปยืนก็คงไม่ได้ เพราะว่าหญ้ามันฟูลอยน้ำขึ้นมา ทั้งกองหญ้านั้นก็ไม่ได้ใหญ่พอที่จะทานน้ำหนักเด็กๆได้ รุ่งขึ้น คุณแม่บุญเรือนจึงเอาอิฐขว้างไปที่กอหญ้าแห่งนั้น หญ้านั้นก็แตกกระจายไป ระหว่างที่ดิฉันอยู่ได้เห็น1 เดือนกับ9 วัน ก็ได้เห็นคุณแม่บุญเรือนนี้ปฏิบัติในสัจจะมั่นคง ละเอียดถี่ถ้วน ยากที่ผู้ใดจะทำได้เช่นนี้ ดิฉันก็เพิ่งพบทำจริงอย่างแน่นอน เท่าที่ดิฉันปฏิบัติมา ก็ยังไม่ละเอียดเท่า จึงยังพยายามเรียนต่อไปเท่าที่จะทำได้ และได้อยู่ต่อมา3 เดือนเศษจึงได้กลับบ้าน เห็นเขาขึ้นคานหามเอามือประสานกัน เป็นคำพังเพยโบราณที่มีความหมายว่า เห็นผู้อื่นมีอะไรแล้วพยายามมีให้ได้เหมือนผู้อื่นนั้น โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของตนเช่น เห็นเขามีฐานะสูงส่ง ได้นั่งคานหาม ตนเองอยากนั่งคานหามบ้างแต่ไม่มีปัญญา จึงต้องเอามือประสานกัน ให้ดูเหมือนว่าตนได้นั่งคานหาม คุณแม่บุญเรือนนอนอยู่ที่เชียงใหม่ประมาณ 8-9 เดือน ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2494 2492 ท่านก็กลับมาอยู่กรุงเทพ และก็มีเหตุให้ย้ายไปอยู่ที่บ้านวิสุทธิกษัตริย์ ปีพุทธศักราช 2492 ด้วยเหตุที่ชีวิตของคุณแม่บุญเรือนเต็มไปด้วยการปฏิบัติธรรม บำเพ็ญการบุญอยู่เป็นนิจ ทั้ง รักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยการอธิษฐานอยู่เป็นประจำ ทำให้บรรดาสานุศิษย์และผู้ที่ร่วมการบุญเห็นว่า เมื่อท่านกลับมาจากเชียงใหม่ และจะไปอยู่โรงพักกลางอีก น่าจะไม่เหมาะสม ทั้งยังไม่สะดวกเวลาที่มีผู้ไปหาร่วมบำเพ็ญการบุญกับท่าน เป็นการสมควรจะมีที่อยู่เป็นเอกเทศ ด้วยเหตุนี้ สานุศิษย์ร่วมการบุญได้ปรึกษาหารือกันในที่นี้ ผลที่สุด คุณสม และคุณพัฒนีพรพิบูล เจ้าของโรงพิมพ์วิบูลจิต ได้ร่วมกับศิษย์ที่ใกล้ชิดช่วยกันเป็นผู้สร้างอาคารหลังเล็กขึ้น ในที่ดินของคุณสมและคุณนายพันธนีเอง ณ ถนนวิสุทธิกษัตริย์ อยู่ใกล้กับโรงพิมพ์วิบูลกิจ บ้านอยู่ลึกไปจากถนนราว 2-3 เส้น ประมาณ 200 เมตร เป็นที่สงัดเงียบ มีบริเวณกว้างขวาง พอสมควรให้ท่านอยู่ อาคารที่สร้างนี้เป็นเรือนไม้ขนาดพอสมควร มีห้องนอน ห้องพระ ห้องครัว ห้องโถง สำหรับผู้บำเพ็ญการบุญ จะร่วมสวดมนต์จำนวนราว 50 คนได้ โดยการก่อสร้างทั้งหมด คณะศิษย์สามารถรวบรวมทุนได้ภายใน 18 วัน เมื่อสร้างเสร็จแล้วบรรดาสานุศิษย์และผู้ที่คุ้นเคย ต่างได้เชิญคุณแม่ตั้งแต่ตอนท่านอยู่เชียงใหม่ ให้มาอยู่ที่บ้านใหม่นี้ ผลที่สุดท่านได้รับเชิญกลับกรุงเทพมหานคร และก็ย้ายมาอยู่ที่วัดวิสุทธิกษัตริย์ดังกล่าวแล้ว เมื่อราวต้นปี 2492 ณ ที่พักวิสุทธิกษัตริย์นี้เองได้เป็นที่ที่ท่านได้บำเพ็ญการบุญ ปฏิบัติธรรมและก็รักษาโรค มีชื่อเสียงและก็มีศิษย์พร้อมทั้งผู้ร่วมบำเพ็ญการบุญกับท่าน กว้างขวางออกไปเป็นจำนวนมาก ก่อตั้งสามัคคีวิสุทธิ์ เนื่องจากมีผู้มาร่วมทำบุญกับท่านที่บ้านมากมาย มีทั้งผู้เจ็บป่วยที่มาขอให้ท่านรักษา จนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นจำนวนมาก คนจำนวนมากจึง มายอมยกตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลาน ฟังธรรมคำสอนจากท่าน เมื่อปฏิบัติตามก็ปรากฏว่า ได้รับความสุขทางใจอย่างประหลาด ผู้คนที่มาหาก็คับคั่งตามลำดับ และเพื่อให้ผู้ที่ร่วมการบุญและสานุศิษย์ มีความเป็นปึกแผ่น มีชื่อ เรียกที่เหมาะสม คุณแม่บุญเรือนจึงได้ขนานนามคณะของท่านว่าสามัคคีวิสุทธิ์และเรียกบ้านที่ท่านอยู่ว่า บ้านสามัคคีวิสุทธิ์แต่คนที่คุ้นเคยบางคนจะเรียกว่า บ้านวิสุทธิ์กษัตริย์ ก็มี วัดปฏิบัติทั่วไปที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์ ในวันธรรมดาทั่วไปคุณแม่ได้สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ พร้อมทั้งทำวิปัสสนากรรมฐานและรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ของผู้ที่มาหาด้วยการนวด การอธิษฐานด้วยสัจจะและสิ่งของให้ผู้ป่วย ทุกวันเสาร์บรรดาสานุศิษย์และผู้ที่ร่วมการบุญจะมาชุมนุมแต่ตอนเที่ยง มาร่วมรับประทานอาหารอธิษฐานเพราะคุณแม่บุญเรือน อธิษฐานอาหารให้ลูกศิษย์รับประทานแล้วนำปูน ผลไม้พริกไทยและของอื่นๆมาให้ทานและอธิษฐานรวม ประมาณราวบ่าย 2 โมงท่านจะนำคณะสวดมนต์เป็นเวลาราว1 ชั่วโมง และฝึกทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานประมาณ15 นาที กว่าจะเสร็จการสวดมนต์ดังกล่าวเป็นเวลา บ่าย 3 โมงครึ่งหรือราว4 โมงเย็น มีลักษณะเป็นเช่นว่าทุกวันเสาร์ ตลอดเวลาที่คุณแม่บุญเรือนอยู่ที่บ้านนี้อาจจะกล่าวได้ว่า ในการที่ทำให้เด็กหนุ่มสาวหลายคน ได้หันมาสนใจในทางธรรม เลิกประพฤติ ผิดในศีลธรรมและสิ่งที่ไม่สมควร นับว่าท่านได้บำเพ็ญกรณียกิจอันมีคุณค่าต่อประเทศชาติและสังคมอย่างสูงส่งด้วย งานบุญสำคัญที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์ คุณแม่อยู่ที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2492 ถึงพ.ศ. 2499 เป็นระยะเวลา 7 ปีนอกจากการบำเพ็ญการบุญธรรมดาแล้ว ท่านได้อธิษฐานธรรมประกอบงานบุญสำคัญอีกมากมายหลายครั้ง ในบรรดาผู้ที่คุณแม่ได้รักษาให้หายก็ดี หรือสานุศิษย์ผู้ใกล้ชิดก็ดี ต่างได้หมุนเวียนมารับใช้ปฏิบัติท่านที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์นี้ทุกวัน เช่น คนที่หุงหาอาหารรับประทานช่วยเช็ดถูทำความสะอาด ตกแต่งห้องพระห้องนอน รวมทั้งกิจอื่นด้วย นอกจากงานบำเพ็ญบุญประจำวันเสาร์ดังกล่าวแล้ว ปรากฏว่า ตลอดเวลาที่ท่านอยู่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์ ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ท่านได้ชวนสานุศิษย์ประกอบการบุญทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นพิเศษเป็นครั้งคราว เช่นนี้ทุกวันพระ เช่นนี้ทุกวันพระวันธรรมดา ทุกวันวิสาขบูชาและมาฆบูชาเป็นต้น ทั้งยังได้นำสานุศิษย์ทำบุญใหม่ๆ ตามประเพณีอีกมากมายหลายครั้ง เช่นทำบุญวันลอยกระทง และวันอื่น ชวนสานุศิษย์ทอดผ้าป่า ทอดกฐิน ร่วมอุทิศเงินสร้างโบสถ์ อันเป็นการประกอบบุญใหญ่ๆ มากมาย บางทีก็มีการประกอบทำบุญที่บ้านสามัคคีวิสุทธิ์เองเป็นพิเศษ เป็นการชุมนุมสานุศิษย์ และก็ผู้ที่ร่วมประกอบการบุญเป็นจำนวนมาก เรือนหลายร้อยคนก็มีอยู่หลายครั้ง ทุกครั้งท่านจะอธิษฐานธรรม แผ่ความเมตตาให้กับสานุศิษย์ประกอบบุญทั้งปวง ให้มีลาภ ให้ประสบสิ่งพึงตาพึงใจ ให้สำเร็จในทางที่ชอบสมปรารถนา ปรากฏว่าได้ปรากฏผลสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เป็นอันมาก จนชื่อเสียงของท่านได้ขจรกระจายไปไกลในหมู่ผู้ประกอบการบุญทั่วไป ยิ่งกว่านั้นในการอธิษฐานธรรมของท่านมีอยู่มากมายหลายครั้ง ท่านได้อธิษฐานช่วยชาติอยู่เป็นเนืองนิตย์ ให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรือง พ้นจากข้าศึกศัตรูมาทำลาย อธิษฐานธรรมขอให้ศาสนาพุทธเจริญ และถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็มีอยู่บ่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ